สวัสดีครับ ผมนาย Thanapat Thanawatpanya เป็นตัวแทนจากกลุ่มที่ 26 ครับ ก็จะมาอธิบายนะครับกลไกของโปรแกรมนะครับที่ชื่อว่า Sphere py นั่นเองครับ ซึ่ง Sphere py นะครับ เป็นโจทย์นะครับที่ให้เขียนโปรแกรมนะครับ หาปริมาตรของทรงกลมที่มีรัศมีเท่ากับ x นั่นเองนะครับ โดยเราจะมาดูนะครับว่าส่วนประกอบนะครับของ source code นั้นมีหน้าที่กลไกอะไรยังไงบ้าง แล้วเราก็จะรันนะครับลองรันดูนะครับว่าโปรแกรมจะผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงถูกต้องหรือเปล่า และจะส่งนะครับ source code นะครับไปที่จัดเพื่อให้จัดนั้นตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่และ quality ของโค้ดจะ 100%หรือเปล่านะครับครับหลังแรกเรามาดูที่ source code กันก่อนเลยครับ และนี่คือ source code ที่เห็นกันนะครับโดยผมจะอธิบายนะครับ แยกเป็นทั้งหมด 2 ส่วนใหญ่ๆนะครับ อย่างแรกส่วนแรกเลยนะครับนี่ครับเขียวๆตรงนี้นะครับ เรียกว่า doc string นะครับ ซึ่งมีหน้าที่นะครับในการบอกว่าส่วนนั้นมีหน้าที่อะไรเกี่ยวข้องกับโปรแกรมอย่างอะไรอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมใส่คำว่า main ลงไปนะครับ ซึ่งหมายความว่าส่วนนี้นะครับเป็นโปรแกรมเป็นส่วน main หลักๆนะครับของโปรแกรมเลยนะครับ เอาละครับ เรามาดูส่วนต่อไปครับนะครับส่วนต่อไปที่จะมาดูเป็นก็คือเป็นส่วนที่ไฮไลท์นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะมาอธิบายครับกันทีละส่วนทีละส่วนนะครับว่าแต่ละตัวนะครับ แต่ละตัวนะครับ และแต่ละตัวนะครับนี้นะครับ มีหน้าที่เป็นมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ และมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ แต่อย่างแรกเรามาดูตัวนี้กันก่อนเลยครับ print นะครับเป็นคำสั่งนะครับที่ใช้ในการนะครับ print ผลลัพธ์นะครับของโปรแกรมออกมานะครับ และส่วนตรงส่วนนี้เขาจะเป็นส่วนที่นะครับจะ print ออกมานะครับ เรามาดูรูปนี้กันก่อนนะครับ ถ้าเทียบนะครับ source code นะครับ ตรงนี้แล้วครับ ถ้าสังเกตนะครับ จะมีความคล้ายคลึงนะครับ เหมือนกับในรูปในนี้นะครับ ซึ่งรูปนี้นะครับก็คือรูปของสมการสูตรของปริมาตรของทรงกลมนะครับ ก็คือ4ส่วน3คูณพายคูณ r ยกกำลัง3นั่นเองนะครับ เอาละครับ เราลองมาเทียบกันทีละตัวนะครับว่าแต่ละตัวจะเหมือนกันในส่วนไหนของสูตรนี้นะครับ 4.0 หาร 3.0 นะครับ ถ้าเทียบในรูปนี้แล้วนะครับ ก็คือ4ส่วน3นั่นเองนะครับ ก็คือเลข4ส่วน3นั่นเองนะครับ แล้วที่เราเติมจุด0จุด0ลงไปที่เลข4เลข3นะครับ เพื่อเมื่อเวลานะครับรันออกมานะครับ จะทำให้นะครับผลของ output นะครับ ได้ตรงตามความต้องการของโจทย์นะครับ ตามที่กำหนดไว้นะครับ ต่อไปเรามาดูตรงนี้ครับ เครื่องหมายดอกจันนี้นะครับ แทนเครื่องหมายคูณนะครับ เอาละครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ถ้าเทียบกันแล้วก็คือตรงนี้จะก็เป็นส่วนของเครื่องหมายคูณนะครับ แต่ว่าเมื่อเราเขียนสูตรอย่างนี้เราก็จะไม่เขียนเครื่องหมายคูณนะครับ ตามที่รู้กันมานะครับ เลข 3.14 ครับ ถ้าเทียบกับรูปนี้แล้วก็คือค่าพายนั่นเองนะครับ ซึ่งค่าพายนะครับปกติจะมีค่าเท่ากับ 3.14 นะครับ หรือ 2207 นั่นเองนะครับ ซึ่งในโจทย์ก็ได้กำหนดด้วยนะครับว่าพายนะครับมีค่าเท่ากับ 3.14 นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ เครื่องหมายคูณนี่ครับก็จะมีหน้าที่นะครับทำนองเดียวกับตัวนี้นะครับ เราข้ามไปดูตัวนี้เลยครับ ตัวนี้นะครับถ้าเทียบนะครับ กันแล้วถ้าเทียบกับรูปนี้ครับก็คือ r ยกกำลัง3นั่นเองนะครับ input วงเล็บ input วงเล็บปิดวงเล็บเปิดขอโทษครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิดเนี่ย คืออะไรครับ ก็คือตัวที่เราต้องการจะ input เข้ามาเอง ซึ่งก็คือตัว x นะครับ หรือบางคนอาจจะใช้ r นะครับ ซึ่งโดยธรรมดาแล้วครับ ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเขียนนะครับ ไว้แยกต่างหากเลยนะครับ โดยจะไม่เขียนรวมกับ print ไว้อย่างนี้นะครับ แต่เนื่องจากเพื่อต้องการให้โค้ดนะครับเป็น quality 100% นะครับ เราจึงต้องมาเขียนรวมกับ print นะครับ และดอกจันดอกจัน3นี่ครับ ก็แทนด้วยนะครับ ยกกำลัง3นั่นเองนะครับ และนี่คือ แต่ละส่วนและกลไกของโปรแกรมนะครับ ขอโทษครับกลไกของ source code นะครับ ว่าแต่ละส่วนนะครับมีหน้าที่และมีความหมายยังไงบ้างครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูนะครับว่าผลรันออกมาจะเป็นยังไงครับ โดย เราจะใส่ input เหมือนกับตัวอย่างของจัดนะครับ โดย นะครับ input ตัวนี้ก็จะเป็น 5 ผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เริ่มกันเลยครับ ใส่วงเล็บ5ลงไปครับ ผลออกมาคือ เลขตัวนี้ครับ ซึ่งจะเหมือนกับเลขตัวนี้เป๊ะเลยครับ เพราะฉะนั้น source code นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ source code นะครับก็ถือว่า มีความถูกต้องอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่า เรายังพิสูจน์แค่นี้ไม่ได้ เราต้องไปพิสูจน์กับจัดด้วยนะครับ ซึ่งจัดนะครับจะตรวจสอบนะครับจะมีหลายกรณีนะครับ หลาย test case นั่นเองนะครับ และจะตรวจสอบ quality ของโค้ดด้วยนะครับ เราจะลองส่งกันเลยครับ ผลออกมาครับ นะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ครับมี test case ทั้งหมด 4 เคสนะครับ ซึ่ง ทั้ง 4 เคสผ่านหมดเลยครับ และ quality ของโค้ดนะครับออกมาเป็น 100% นั่นเองนะครับ นะครับ ซึ่งแสดงว่าโค้ดนี้นะครับ เป็นโค้ด quality code ที่ 100%และถูกต้องจริงๆ นั่นเองนะครับ แล้วนี่นะครับก็คือคร่าวๆนะครับของกลไกนะครับ ความหมายของแต่ละส่วนแล้วก็ผลการทดสอบนะครับ ของเจ้าโปรแกรมที่ชื่อว่า Sphere py นั่นเองนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ และหากเกิดมีคำพูดใดที่พูดติดขัดไป หรือพูดอะไรไม่เหมาะสมไปก็ ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ